บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้พ่อยุทธมาโผล่ใส่บัดทีนี้ เอา นี่หลวงพ่อใหญ่มาแล้วพี่น้องครับ แวะผ่านทางครับ แวะผ่านทาง กันมาแล้ว กายบ่ได้พี่น้อง <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ศาลเจ้าปู่เสือ ปักป้ายเขาก็มาติ พ่อสวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ พระอาจารย์อยู่ในห้องติ
เพิ่นบ่อยู่ค่ะ
โทรหาเราหนึ่ง เราว่าให้เขามาเดี๋ยวนี้พะนะ
เดี๋ยวเพิ่นก็กลับมานั่นแหละ
เพิ่นไปรับปิ่นโตใส่เกาะ
อยู่ อบต. ค่ะ
เออ โอ้ นี่แต่งหม่องสงฆ์พระ เอาพระลงมื้อใดวะ มื้ออื่นหรือมื้อนี้
เอาลงแล้ว
ลงแล้ว มื้อใดเป็นมื้อสงฆ์บัดนี้
มื้ออื่น
สงฆ์มื้ออื่นเนาะ แม่น วันที่ 13 โอ้ย ผู้แต่ง แต่งบักอย่างงามเลยพี่น้อง โทรหาพระอาจารย์มาหนึ่งสิเด้ บ่แวะบ่ได้เด้พะนะ
เพิ่นลงมาจ้างเหรอคะ
แม่นครับ
แม่ทำไมมันตกอ่ะ พี่อาร์มมาดิ
เราเอารถอีหยังไป
พี่อาร์มนี่จ้ะ
เออ แวะกราบหลวงปู่ก่อนจังไปพี่น้องครับ เล่นบ่ไกล เล่นบ่ไกล มื้อนี้ อีพระใหญ่ครับ เคยมาลำอยู่นี่พี่น้อง หลวงพ่อใหญ่เฮา นี่ซึ่งวัดนี้ครับ ต้นคำชะโนดที่เพิ่นเอามาปลูก ที่มันบอกว่าปลูกคำชะโนด ปลูกอยู่ไสก็บ่ติด ติดแล้ว ติดแล้ว เห็นบ่ ต้นชะโนดจากวังนาคินทร์คำชะโนดโดยเฉพาะเลยพี่น้อง ไผคิดว่าสิมาปลูกอยู่นี่เกิดได้ครับ ต้นคำ ต้นชะโนด แปลกว่าพี่น้อง ต้นชะโนดเกิดติดอยู่นี่ได้ครับ มีบ่อน้ำพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดไว้ ว่าเอามา 30 ต้น ติดอยู่สามต้น ต้นหนึ่งอยู่หน้าอุโบสถนี่ไฟไหม้ เหลืออยู่สองต้นคู่ครับ เดี๋ยวรอพระอาจารย์มาแป๊บหนึ่งพี่น้องครับ ใกล้จะเข้ามาแล้ว เพิ่นไปรับปิ่นโตทางนอก ห้องหมอนวด ห้องอบสมุนไพร ต้มสมุนไพรเพิ่นได้พระอาจารย์ นี่น้องน้ำ ต้นคำชะโนด นี่ปู่ย่าครับ นี่เราเพิ่นถามว่าต้นใดต้นผู้ ต้นใดต้นแม่พี่น้อง ต้นใดต้นผู้หญิง ต้นใดต้นผู้ชาย ตาดีได้ตาร้ายเสียพี่น้อง ต้นคำชะโนดครับ ในจังหวะสิเข้าไปกราบพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์มาแล้วพี่น้องครับ แวะกราบพระอาจารย์แล้ว ก่อนที่จะเดินทางต่อ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมายามอีกเทื่อนึง <laughs> แวะผ่านทางมา <laughs> โอ้ย รถสีแดงเพิ่นเลี้ยวบับเลยเนาะ มาถึงแล้ว ขออนุญาตถ่ายข้างในไว้ที่นี่พี่น้อง ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาหลายครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ถึงแล้ว เอา คือทันทีได้ยินแล้ว มันเปิดก่อนติ พี่น้อง ศาลาไข่เพิ่นครับ นี่ แปะทางผ่านทางพี่น้องครับ <laughs> นมัสการครับอาจารย์
เจริญพร เจริญพร
ไปไสมามื้อนี้
ไปรับไอ้ปิ่นโต
เจอ
ไปรับปิ่นโตงานวิศวะสงกรานต์
นี่ว่าบ่ว่างดอกเตี้ย แต่เลยลองโทรเบิ่งแต่เด้
งานวิศวะสงกรานต์ของ อบต.
จ้ะ
ของ อบต. สำโรงเพิ่น
ครับ
เพิ่นนิมนต์ไปรับปิ่นโตถวายเพล แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้เฒ่า
จ้ะ
เมื่อวานนี่ก็ไปมอบหมวกกันน็อกอยู่ สภ.เมืองศรีสะเกษ
อ๋อ มื้อนี้ก็จักใบแล้วครับ
130 ใบ
โอ้ สาธุ รณรงค์ สาธุ
ผู้ขับขี่ ก็เลยบอกว่าอันตำรวจนั่นเขาห่วงหัวสูอยู่ แต่สูนั่นห่วงหัวเจ้าของบ่ เนาะ พ่อยุทธเนาะ
จ้า สาธุ
มันต้องห่วง สาธุ มันต้องห่วงเจ้าของนำเด้
แม่น ใช่ แต่ผู้อื่นห่วงเฮาบ่แม่นเด้
กินก็ต้องกินพอดี
จ้า
กินเหล้ากินยาก็กินให้มันพอดี
กินให้มันม่วน
กินให้มันม่วน อย่ากินให้มันไหม้เจ้าของ มาหาลูกหาเต้า มาหาปู่หาย่า มาหาผู้เฒ่าผู้โอ ก็ให้มันได้อวยคืนเมือ
จ้า
อย่าให้มันได้มาแบบว่า มาแล้วมาเฮ็ดงานศพแทนจังซี้นะ
นั่น มันเซาม่วนเนี่ยว่าติ
ม่วนก็ม่วนให้มัน
ปีใหม่นี่
พอดี
พองาม อาจารย์ฝากถึงลูกศิษย์ลูกหาสู่ผู้สู่คน อวยพรปีใหม่
ขอให้ลูกหลาน ลูกหลานสู่ผู้สู่คน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานทางใดก็ตาม ทั่วแผ่นดินไทยเฮานี่ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ที่ไปทางไกลมาทางเรือมาทางรถก็ปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าไผ มีเงินมีทองไหลสู่มือสู่คนทุกท่านทุกคนทุกเมื่อเด้อ
สาธุ ครับ กราบพระอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากขอพรปีใหม่ไทยครับ สงกรานต์ อาจารย์เพิ่นก็ได้อำนวยอวยพรให้กับลูกศิษย์ลูกหาครับ หรือ FC แฟนคลับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของพ่อยุทธแม่ติ่งนี่แหละพี่น้องครับ เอา เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ผู้ข้าก็สิได้เดินทางต่อเด้อบัดทีนี้ พุ้นแล้ว หันหน้าสู่บ้านโคกจานเนาะ บ้านโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย เดินทางกลับรถ กลับรถกลับลาเป็นที่เรียบร้อย ฝากพี่น้องเฮาเดินทาง เดินทาง ลูกศิษย์ลูกหา เลยผ่านทางมาก็แวะกราบพระอาจารย์เลยนะพี่น้อง ติดถนนใหญ่นะครับ สายแยกส้มป่อย หน้าอุทุมพรนะครับ บ่หลายอยู่ บ่หลายเมตรครับ ก็จะมีทางเข้าวัดนี่แหละพี่น้องครับ วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม พื้นที่กว้างขวางพี่น้อง หม่องจอดรถจอดลาจอดได้ครับ หยุดก็เลี้ยวเข้ามานี่ล่ะ นี่ถนนใหญ่ครับพี่น้อง ถนนใหญ่เส้นส้มป่อย แยกส้มป่อยไปอุทุมพรพิสัย มากราบอาจารย์ครับ เบิ่งพี่น้องผู้ใดไปทางบ้านดุงบ่ได้ มันไกล ก็แวะมาเบิ่งครับ มาชมต้นชะโนดใหญ่อยู่นี่ครับ ซึ่งก็เอามาตั้งแต่คำชะโนด หม่องใดก็ว่าปลูกบ่เกิดบ่ติดครับ อาจารย์เพิ่นมาปลูกไว้ อย่างที่เห็นที่ต้นคลิปนะครับ เอา ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับ สู่ผู้สู่คนครับ ได้รับพรจากพระอาจารย์แล้ว ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพที่ดี สุขภาพที่แข็งแรง ร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีสู่ผู้สู่คนเด้อ สวัสดีใหม่ ไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกลหม่องใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง